วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม จ่ายชำระหนี้ให้บริษัทฟิกจำกัด และหักภาษี ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ กดจ่ายหนี้ค่าสินค้านะคะ กดเพิ่มค่ะ กดเอกสารอ้างอิงนะคะ เลือกเลขที่เอกสาร หกแปดศูนย์หนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ บริษัทฟิก วันที่เอกสารเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ ตรงภาษีซื้อนะคะ เลือกเป็นเคลมภาษีซื้อนะคะ ประเภทเงินได้นะคะ เลือกเป็นข้อที่ ห้า มาตรา สาม เตระสะนะคะ รายละเอียดประเภทเงินได้เป็นค่าบริการค่ะ ค่าบริการจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง บาท หัก ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปด บาท ยอดชำระรวมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ การชำระเงินก็ติ๊กถูกตรงช่องเงินสดนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกค่ะ